สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับกีเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกพวกรีวิวพวกสอนลงท้ายคลิป เป็นแอดออนอาหารนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับบางอันมันก็จะมีอันนั้นนะครับอะไรวะเอฟเฟกต์ บางอันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับบางอันก็ไม่มี นี่มาดูอาหารกันเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้อันนี้ผมจะบอกว่า นี่ครับ ตอนนั้นผมอัดคลิปแล้วอะ แต่มันไม่มีอะไม่มีคลิปอะ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวแบบมั่วๆแล้วกัน ที่ผมรีวิวตอนนั้นแต่แม่งคลิปหายว่ะตอนนั้น เดี๋ยวจะมารีวิวแบบมั่วๆโอเคเรามาดูกันดีกว่า นี่อาหาร บางอันก็จะมีนะฮะบางอันมันก็มีเอฟเฟกต์บางอันก็ไม่มีเอฟเฟกต์ โอ้มั่วละมั่วละ โอเค รีวิวแบบ ที่อาหารดูอร่อยๆแล้วกัน ที่ดูมันอร่อยๆมันรีวิว อันนี้บ้างอันนี้บ้าง ผมจะไม่ปรับชีวิตละ เครียดละ มันไม่มีเอฟเฟกต์นี่หว่า จะมาหาดูของเอฟเฟกต์ มันก็จะเพิ่มหลอดอาหารด้วยนะครับมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์อย่างเดียว ตอนนั้นผมอัดแล้วมันไม่มีผมเลย อุ้ยเหมือนหัวนี้ นมกัน ตอนละ นี่เอาผมรีวิวแล้วมันไม่มีอาหารนะ โอเคครับ เบอร์เกอร์ ไม่มีอะไรวะเอฟเฟกต์อันนี้มันหนืด หนืดเลยอ่ะอันนี้มันหัว อันนี้เหล้า แท็กซี่ อันนี้ซูชิไหนเราจะมารีวิวแล้วกันดูอร่อยๆอ่ะ เผื่อมันจะมีเอฟเฟกต์ อันไหนวะนี่กัน ก็ไอศครีม ตกทั้งมันที่แบบ นี่สปีด เตอร์โอ้โห นี่คืออะไรวะ ช่างมันกูไม่รู้จัก ก็ไม่รู้จักเหมือนเดิมเฮ้ยอันนี้เมื่อกี้ เฮ้ย สปีดว่าวานนี้ ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้แป๊บซี่ ไอ้เหี้ยอะไร เครียดเกลียดมาดูไข่กัน นี่เราสปอน นั่นนะ โอเคครับ อันนี้ก็มาก่อนเพราะมันมีวิธีคราฟไข่พวกนี้นะครับ นี่แต่ว่า นี่ครับวิธีคราฟไข่พวกนี้ จะทำให้ดู โอเคมาละ นี่อันเขียว แมันก็เอาทองมาแลกนะครับทำอาหารพวกนี้ คือปึ๊บ ค้างเฉยโอเค ครับไม่เหมือนกัน มันแต่ละแบบ ปึ๊บ โอเคเอาประมาณนี้ เรามาดูวิธีคราฟกันดีกว่า ดูวิธีคราฟนี่ครับมันก็มีตัวคราฟ ก็เอาบล็อกของนี้ครับบล็อก มันคราฟไงวะลืมละ นี่ปะ ตัวไม้ บล็อกอะไรวะตรงกลางกูลืมนะ เอามาลืมหาเลยกู ที่ลืมจังวะ เดี๋ยวผมจะแปะรูปแล้วกันทำ คราบไข่ทั้ง3อัน 3อันเมื่อกี้ฮะ ผมจะแปะรูป ขึ้นบนหน้านี้เลย เรามาดูวิธีแตกไฟล์กันดีกว่า Let's go แอดไฟล์แอปเดิมนะครับที่ผมสอน เดี๋ยวขึ้นชื่อครับ แล้วก็หาไฟล์ดาวน์โหลด เดี๋ยวไฟล์สองที นี่ครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ นี่สองไฟล์นี้เลย อันนี้ด้วย ปิด แล้วก็ให้เรากดค้างที่ B ก่อนนะครับ ก็กดคัดหรือคัดลอก กดคัดนะครับแอปบอลแล้วก็ไปที่เกม โมแจงแล้วก็อันบนสุดนะครับปุ๊บ ก็กดวาง แต่ผมวางไปแล้วนะครับ โอเคไปที่ดาวน์โหลดใหม่ แล้วก็ไอ้นี่เอาไอ้เคมโตทีอ่ะ กดเลยกดคัดเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ เกมนี่ไง กดเจนแล้วก็อันนี้ไปวางที่ Resource Pack ครับ กดวางครับแต่ผมวางไปแล้วครับน้องๆโอเคคลิปนี้ก็จบแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป โปรโมตตัวเองก่อน ใครที่อยากเล่น Minecraft กับผมก็มาสามารถเล่นได้นะครับ นี่นะครับชื่อผม โอเคแอปนี้เลยแอปนี้ ออกดีวะ โอเค นี่เอาดีสอบกดอ่ะ นี่แอปนี้นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้ละกัน ใครที่จะเล่นกับผมนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็แอปนี้ สามารถเล่นกับหลายคนได้นะครับหลายผู้เล่น นี่ครับผมพาไปดูนี่ครับ นี่ หลายคนได้เลยครับ ก็ถ้าเราอยากเล่นเริ่มนี้เซิร์ฟนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดตรงนี้เข้าร่วม ก็สามารถเล่นได้เลยครับ โอเคหรือว่าจะค้นหา ID ผู้อื่นสมมติจะเล่นกับเพื่อน เราก็ค้นหา ID ผู้อื่นเลยจะได้แบบเร็วๆ ไม่ต้องไล่หาทีละอันทีละอัน เหตุมันแอปนี้สามารถเล่นได้ทุกเวอร์ชันนะครับ สมมติว่า ไหนวะ ถูกนี่เวอร์ชันของผม ถ้าใครที่เล่นเวอร์ชันอื่นมันก็จะมี เวอร์ชันที่เราเล่นขึ้นด้านล่างนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกตรงนี้ฮะ มันจะมีเลย ครับจบละจบจริงๆละของนี้จบแท้จบแท้